นี่คือกอสามปอยข้อ กอใหญ่ครับรางวัลชนะเลิศที่หนึ่ง หลายช่อมากเลยสีเหลือง สดใส สมกับชนะเลิศรางวัลชนะเลิศที่หนึ่งปลูกรวมกัน กอใหญ่มาก ดอกเยอะมาก เป็นสามปอย สามปอยหลวง นี่คือกอหนึ่งครับกอใหญ่มากประมาณ ดอกประมาณเกือบ 20-30 ดอก ชนะเลิศของจังหวัดเชียงใหม่ครับ โชว์ ดอกสวยดอกทนดอกนานช่วง หน้า แล้ง กล้วยไม้ที่เชียงใหม่จะออกดอกมากเลย สามปอยหลวง สีเขาจะสีเหลือง ออกส้มนิดๆ นี่ประเภทสามปอยครับเป็นพันไม้ประเภทสามปอยปลูกรวมกันเป็นกอใหญ่ เวลาออกดอกก็จะออกดอกเยอะ สามปอย ที่หนึ่ง นี่สามปอยเหมือนกันครับ สามปอย ชั้นเลิศที่สองสีเหลือง สีเหลือง อ่อน ก็ยาวมากเลย แม่การันตีด้วยรางวัลที่สอง ชนะเลิศที่สอง ออกสีเหลือง สีเหลืองเขียว สวยงามครับ ชนะเลิศที่สอง สามปอยหลวง นี่คือรางวัลชนะเลิศที่สามสามปอยหลวงไทยแท้ครับที่พันไทยแท้สีเหลืองสดสวยมาก สวยมากครับสีเหลืองสด สดมาก สีเหลือง ขาวนิดๆตรงข้างในเป็นสีขาว ข้างนอกเป็นสีเหลือง เป็นช่อหนึ่งต้นมี 2-3 ช่อชนะเลิศประเภทที่สามครับ ประเภทสามปอย นี่ช่อหนึ่ง สามปอยเหมือนกันสีเหลือง สามปอยมีหลายสีครับ นี่คือเพศสีเหลือง ชนะเลิศ1 2 3ครับ สามปอยหลวง